โหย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  เถ้าแก่น้อยมาแล้วจ้า
ความแตกต่าง คิดแบบแตกต่าง ทำไมคนบางคนจึงทำได้ ในขณะที่คนบางคนไม่สามารถทำได้ ทำไมคนบางคนจึงประสบความสำเร็จในขณะที่บางคนล้มเหลว ทำไม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อายุ หกสิบห้า จึงไม่มีเงินพอที่จะพึ่งพาตัวเองได้ แต่กลับต้องทำงานหนักตลอดเวลา มีเรื่องเล่าตัวอย่างของการคิดแบบแตกต่างมาฝากกันครับ มีกบสามตัวอยู่บนใบไม้ที่กำลังลอยไปตามกระแสน้ำในแม่น้ำ กบตัวหนึ่งตัดสินใจกระโดดลงไปในแม่น้ำ ถามว่ามีกบเหลืออยู่บนใบไม้กี่ตัว คนส่วนใหญ่ตอบว่าสองตัว ซึ่งเป็นคำตอบที่ผิด ยังมีกบสามตัวเหลืออยู่บนใบไม้ ทำไมหรือครับ เพราะการตัดสินใจกระโดดกับการกระโดดลงไปเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน
คนเราเกิดมาต้องอย่าท้อ ถึงจะท้อก็อย่าถอย
เกิดเป็นคนอย่ายอมแพ้ เถ้าแก่น้อยให้กำลังใจ ท้อได้แต่อย่าถอย เถ้าแก่น้อยให้กำลังใจ
คนเราเกิดมาต้องอย่าท้อท้อท้อแล้วอย่าลืมติดตามเถ้าแก่น้อยอีกนะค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 ะ